สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ บี NTB HOME ค่ะ วันนี้นะคะ บีก็มีบ้านดีสวยแล้วก็ renovate ใหม่ทั้งหลังนะคะ มานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ เป็นโครงการพฤกษา สามสิบทับหนึ่ง ค่ะ โครงการนี้นะคะสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ จะเข้ามาจากทางถนนกาญจนาภิเษกนะคะ เข้ามาทางซอยบ้านกล้วยไทรน้อย หรือว่าจะเข้ามาทางซอยบางกรวยไทรน้อยก็ได้เช่นกันค่ะ สถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้เคียงนะคะ จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีคลองบางไผ่ค่ะ สถานที่ที่ใกล้เคียงนะคะ ที่อำนวยความสะดวก ก็จะมีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวสเกต เป็นต้นค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะที่บียืนอยู่ค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นที่มีขนาด สิบหก ตารางวา มีด้วยกัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวบีจะพามาดูในโรงจอดรถกันก่อนนะคะ ว่าเราได้ทำอะไรไปใหม่บ้างนะคะ ในตัวของพื้นนะคะ เราได้ปูกระเบื้องกันลื่นไว้ให้ค่ะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ ในการทำความสะอาดค่ะ ในส่วนของหลังคาโรงจอดรถนะคะ เราก็ได้ทำไว้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ บางจุดนะคะ เราก็ได้ทำเป็นโปร่งแสงไว้ให้นะคะ เพื่อที่แสงจะได้ส่องสว่างเข้ามาได้ค่ะ ในส่วนของไฟดาวไลท์นะคะ เราติดไว้ให้ด้วยกัน สี่ จุดเลยค่ะ เรียกได้ว่าส่องสว่างเพียงพอแน่นอนค่ะเอาละค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวบีจะพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันค่ะ ว่าจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตามบีมาเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่นะคะบีก็ได้พาเข้ามาภายในตัวบ้านกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นห้องโถงของบ้านนะคะ อันนี้ถ้าจะทำเป็นห้องรับแขกนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เราได้ปูกระเบื้องพื้นนะคะ เป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวเพดานฝ้านะคะ เราก็ได้ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบไว้ให้นะคะ เพื่อความสวยงาม ส่วนสีภายในนะคะ เราก็ได้ทาไว้ให้ใหม่ทั้งหมดแล้วค่ะ ตัวประตูบานเลื่อนที่เข้ามานะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนแบบใหญ่ค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ระบบไฟเราก็ได้จัดการทำไว้ให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูในโซนถัดมานะคะ ก่อนจะถึงห้องครัว ก็จะเจอกับห้องน้ำก่อนนะคะ ในส่วนของตัวห้องน้ำนี้นะคะ เราได้ปูกระเบื้องกันลื่นไว้ให้ค่ะ ก็คือพร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ตัวฝักบัวเราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ตัวผนังนะคะ เราก็ได้ปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ ตั้งแต่พื้นจรดเพดานฝ้าเลย ฝ้าเราก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบไว้ให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูโซนครัวในบ้านนี้กันค่ะ โซนครัวนะคะก็จะค่อนข้างกว้างเนาะ อันนี้เราได้ก่อเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เคาน์เตอร์ครัวก็จะมีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีชั้นที่สามารถใส่ของได้นะคะ จุของได้ ในตัวของโซนที่ล้างจานนี้นะคะ เราก็ได้ปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำอาหารนะคะ แล้วถ้ากลัวจะเลอะไปโดนผนังนะคะ อันนี้เราก็ได้ก่อกระเบื้องไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือทำความสะอาดเช็ดได้ง่ายค่ะ ตัวฝ้านะคะก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มีช่องแสงไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะพาไปดูโซนชั้นสองกันค่ะ ตามบีมาเลยค่ะ เอาละค่ะ และอันนี้ก็คือชั้นสองของตัวบ้านนะคะ ในส่วนของชั้นสองนี้นะคะ มีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูห้องนอนแรกกันก่อนนะคะ ที่อยู่ด้านหลังค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังนะคะ เราปูพื้นด้วยลามิเนตลายไม้ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทาสีให้ใหม่หมดเลยค่ะ เปลี่ยนประตูแล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างนะคะ เป็นบานเลื่อนให้นะคะ อันนี้รับลมรับแสงได้อย่างสบายเลยค่ะ ตัวไฟนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ตัวฝ้าข้างบนนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นฝ้าฉาบเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวโซนต่อไปนะคะ จะพาไปดูห้องน้ำชั้นบนกันค่ะ อ่ะเวลาเราเดินมานะคะ ก็คือจะเจอห้องน้ำในส่วนของตัวห้องน้ำนะคะ เราได้ปูกระเบื้องกันลื่นไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนสุขภัณฑ์นะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งโถชักโครกนะคะ อ่างล้างมือ แล้วก็มีกระจกนะคะ ในตัวของฝักบัวก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียกได้ว่าครบชุดนะคะ พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ และนี่นะคะก็คือในโซนห้องนอนใหญ่ของบ้านนะคะ ซึ่งจะอยู่ภายในด้านหน้าของตัวบ้านนะคะอ่าอันนี้เราก็ได้ปูลามิเนตลายไม้ไว้ให้นะคะ เพื่อความนุ่มสบายเท้านะคะ อันนี้ก็คือทำให้ใหม่หมดแล้ว เรื่องการทาสีนะคะ ก็คือทาสีไว้ให้ทั้งห้องเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนประตู เปลี่ยนหน้าต่างให้นะคะ บานเลื่อน แล้วก็เปลี่ยนไฟนะคะ แอล อี ดี อันนี้ติดไว้ให้สี่จุดเลยค่ะ เพื่อความสว่างนะคะ อย่างเพียงพอแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ค่ะ โครงการพฤกษา สามสิบทับหนึ่ง นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สวยน่าอยู่มากเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญนะคะ เราได้ตกแต่งไว้ให้ใหม่หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเข้าชมโครงการนะคะ หรือว่าอยากจะดูบ้านจริงเลยนะคะ หรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่องสินเชื่อบ้านก่อนว่าจะกู้ผ่านไหมนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะบีจะพาไปดูบ้านสวยและดีที่ renovate แล้วแบบนี้ที่ไหนอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปนี้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจติดต่อ NTB HOME ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หก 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 สอง สาม หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น ที บี โฮม นะคะ